วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายรังนกเขาที่ทำอยู่บนต้นเตยลาย นี่เป็นรุ่นที่สองแล้วนี่รังเปล่าๆนะวันที่ยี่สิบห้ามกรา มันออกไปชุดหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายไว้มัน มาทำอีกรอบที่สองเห็นมันบินเข้ามาเมื่อวาน เดี๋ยวแม่บินออกเดี๋ยวผมก็จะมาแอบถ่ายดูนี่ไงบินไปแล้วเดี๋ยว มีหนึ่งใบ ก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามดูก็ดูในช่องลุงสมพรสอนลูกได้นะเดี๋ยวจะทำ เป็นอีก คลิปหนึ่งให้ดู ตอนที่มันฟักไข่แล้ว ที่แปดยังมีไข่เดียวอยู่ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูกัน มันอยู่ไม่สูงอยู่แค่พอดีหัวก็เลยถ่ายได้ นี่แปด เดี๋ยว เดี๋ยว นี่วันที่ยี่สิบ เก้ามาดู มีสองใบแล้วเที่ยวที่แล้วก็มีสองตัวก็ตายตัวหนึ่งผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะมีแมวมากลางคืนก็คาบไป แต่แมวที่บ้านก็มีแต่ไม่ได้ปล่อยมันก็ขังไว้ กลางคืนขังกลางวันปล่อย แต่ก็นั่งดูอยู่ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูช่องลุงสมพรสอนลูกไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ